วันนี้บ้านเรามาเที่ยวทะเลนะคะ
โอ้โห เป็นกัปตันสเปซวันนี้ ออกเรือครับ
เดี๋ยวเราจะออกเรือไปเกาะกันค่ะ แต่ก็พูดถึงความปลอดภัยมีแน่นอนเพราะว่าเรามีชูชีพให้น้องด้วยนะครับ
ทะเลแล้วอุ้ยเย้
โอเคไปของผมเลยค่ะ
สเปซแบบพุงเลยอ่ะเฮ้ยมึงบูลลี่หลานเหรอ อย่าให้หลานซิกแพคนะ เออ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 โอ้โห
วันนี้บ้านเรามาเที่ยวทะเลนะคะ
ร่มรื่นมากๆ แล้วก็อยู่รีสอร์ทแบบบาหลีนะ <laughs> feel เนี่ย แล้วก็อยู่กลางพัทยาโบตานี่บีชรีสอร์ท และตอนนี้ก็กำลังจะพาลูกไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำเขาสัมผัสทะเลครั้งแรกก็ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ที่พัทยาผมจะพาไปเล่นน้ำและสัมผัสท้องทะเลสักทีหนึ่งดูด้วยความรู้สึกเปลี่ยนมาจากกี่ขวบนะสี่สามเดือน
ค่ะ ตอนนั้นใช่สามเดือนตอนนี้สิบแล้ว
สามเดือนมาเป็นสิบเดือน จะตื่นเต้นกับทะเลไหม
ไปกัน
แน่นอนเลยโชว์สักหนึ่งบทเพลงสิครับลูก เพราะมากๆครับ โตขึ้นลูกคุณเป็นนักร้องเหมือนคุณแม่และคุณพ่อของคุณ
ไปสเปซนอกจากที่วันนี้นะคะ เราจะพาสเปซมาเหยียบดินเหยียบทรายอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสายลมแสงแดดและน้ำทะเลแล้วเนี่ย
เราก็ต้องให้เขาใช้ชีวิตในการเดินเรือเป็นเหมือนกัปตันโคลัมบัสเป็นกัปตันสเปซวันนี้
<laughs>
ออกเรือครับ
เดี๋ยวเราจะออกเรือไปเกาะกันค่ะ แต่ก็พูดถึงความปลอดภัยมีแน่นอนเพราะว่าเรามีชูชีพให้น้องด้วยนะครับ ไปกันค่ะสเปซค่ะบลุยถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นเกาะลิง
ไม่น่าเชื่อลูกหลับมาตลอดทางเลย
ไม่ใช่
แม้ว่าลมแรงขนาดไหนก็แล้วแต่แต่หลับสบายมากหลับลึกกว่าพ่อ
นี่เป็นการนั่งเรือครั้งแรกของสเปซนะคะ
ดูสิ
มีชูชีพ
สเปซตื่นเต้นมากๆ ดูทรงแล้วเนี่ย มองซ้ายมองขวา อยากเล่นใช่ไหม
วันนี้คือพามาออกแดดอะ
หรืองงว่าอยู่ไหน
รับแดดเลยครับเต็มตี
งงใช่ไหมว่าอยู่ไหน
รับแดดรับลม คือกลับไปนอนหลับเป็นตายแน่นอน ถ้าใครอยากตามรูทเรานะคะ เราพักที่โบทานี่นะคะบีชรีสอร์ท
อืม แล้วก็มาพักนี่มันคาเฟ่กู๊ดโอซีก็ได้
หรือว่าจะ search เอ่อ Good โอซี แล้วก็เรือลำนี้นะคะ นั่งได้ประมาณสิบกว่าคนนะคะ ก็เป็นเรือ
เป็นไม่ไม่ใช่สปีดโบ๊ทนะ แต่มันคือเป็นแบบมินิยอช
มินิยอช
ใช่ที่มีห้องเอ่อข้างล่าง
ใช่
มีห้องน้ำนะ
ใช่มีห้องน้ำด้วยค่ะมีห้องแอร์ข้างล่าง
มีห้องน้ำ แล้วก็เวลา เวลาที่นั่งมาก่อน มันก็จะเร็วกว่า
ก็คือ
เรือ catamaran อะไรเงี้ย
ก็ติดต่อได้ที่ Good โอ ซี ได้เลย เออ แล้วก็เป็นเรือที่เขาตั้งชื่อเรือว่า
หนุ่มบอสตัน เพราะว่าเจ้าของคือชื่อว่าหนุ่มและชื่อบอสตัน
<laughs>
ก็เลยดูอินเตอร์ import มาจากอเมริกาเลย หนุ่มบอสตัน เย้ โอ้ยตื่นเต้นนะ ลงทะเลแล้วโอ้ย ไปเอาเดิน แบบลูกผู้ชาย เดินบนทรายทำไมยวบทำไมยวบอุ้ยทำไมยวบ
แม่แบบพุงด้วยค่ะ
สเปซแบบพุงเลยนะเฮ้ยมึงบูลลี่หลานเหรออย่าให้หลานซิกแพคนะว่าโอ้ดูหน้าตาแบบชิลสุดๆ
ชิลชิล
เอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
อเอาดิเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
ใช่
โอ้โห มีไหมไหน คิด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  ดูดูหน้าตายิ้มแบบเฉียวเฉมมาก ยิ้มแบบฟินมากเลยครับ ไม่ได้โอ้โห โอ้โห
วันนี้นะคะทริปของเราใกล้ๆเลยพัทยานะคะ ก็พามาแบบว่า อยู่กับธรรมชาติ มาเจอลมนะ เจอแดดเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน สนุกมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะ Brand New Baby นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สเปซด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สเปซบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สเปซ
บ๊ายบาย
สเปซ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป๊กกับนิวด้วยนะคะ